ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2568 โดย สกร.ระดับตำบลหินโคน ขออนุญาตนำเรียน รายงานผลการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหินโคน มีบุคลากรทั้งสิ้น 3 คนดังนี้ 1. นางสาวรัตดาเกียรติคุณสิริ ครูศูนย์การเรียนรู้ ปฏิบัติงานด้านการเงินและบัญชี 2. นางสุนีกิติพันธ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ ปฏิบัติงานด้านทะเบียน 3. นางสาวผกามาศ สเมนรำ ครูสรช ปฏิบัติงานด้านธุรการ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหินโคน มีการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริม สนับสนุน การเรียนรู้ดังต่อไปนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหินโคน มีนักศึกษารวมทั้งสิ้น 175 คน นางสาวรัตดาเกียรติคุณสิริ รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 30 คน นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ 75% นางสุนีกิติพันธ์ รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 45 คน นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ 52.2% นักศึกษาเข้าสอบ เอ็นเน็ต คิดเป็นร้อยละได้ 66.66% นางสาวผกามาศ สเมนรำ รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 80 คน นักศึกษาเข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละได้ 78.75% นักศึกษาเข้าสอบเอ็นเน็ต คิดเป็นร้อยละได้ 80% จัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมโครงการตามที่สถานศึกษากำหนด อาทิเช่น โครงการการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ วันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ณ หอประชุม สกร.อำเภอลำปลายมาศ โครงการค่ายวิชาการยกระดับเติมเต็มความรู้ สู่การทดสอบระดับชาติ เอ็นเน็ต วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ณ สกร.ระดับตำบลหินโคน จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ 100% นักศึกษามีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สามารถนำความรู้ ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปปรับใช้ หรือประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ได้มีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ตอบสนองความต้องการของชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้และทักษะอย่างเต็มที่ ช่วยพัฒนาทักษะความรู้และศักยภาพของผู้เรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ณ ศกร.ระดับอำเภอลำปลายมาศ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 8 คน ผลการดำเนินงาน คิดเป็นร้อยละ 100% 2. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ณ สวนป่าเฉลิมพระเกียรติ บ้านสระบัว ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 7 คน ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 100% 3. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำกระถางต้นไม้จากเศษผ้า เป้าหมายจำนวน 30 คน ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 100% 4. การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาดูงานด้านการเกษตร ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจำนวน 3 คน ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 100% การเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้มีการจัดและส่งเสริมให้ประชาชนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในทุกช่วงวัย และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิเช่น โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอลำปลายมาศ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษา สกร.ระดับตำบลหินโคน ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice วิชาชีพการทำกระถางต้นไม้จากเศษผ้า เนื่องจากผู้เรียนได้นำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด ทำให้เกิดการสร้างรายได้จากการทำกระถางต้นไม้จากเศษผ้า